ตื่นเช้าขึ้นมาภารกิจแรกก็ ทุกมื้อ เอาอาหาร เอาหญ้า บ่เป็นหญ้าดอกใบตัดเขานี่แหละตัดใบเขาอย่างให้งัว ทุกมื้อตอนนี้ช่วงนี้ตัดเขานะครับ ต้องเอาอาหารมาให้มัน กินดีครับ มันนิยมกิน มันแสบมันบ่ ตื่นเช้าทุกเช้า ต้องมาหญ้าต้องสำรองไปตั้งเมื่อคืนเนี่ยนะครับเมื่อค่ำวานนี้ ยามมื้อเช้าไปดังไฟให้ ยุงมันหลายคอกพื้นบ้านนี่แหละครับ เอาใบเขา ตัดใบเขาเดือนเดือนนี้เดือนตัดใบเขาให้มันกิน ไปปลายเดือนกรกฎาคมนี่แหละตัดใบเขา แต่งให้มันสาว ใบเขาจักหน่อยก็เดือนหน้าก็ บ่ต้องตัดให้มันตั้งต้นตั้งโตมัน เสร็จภารกิจนี่แล้ว อยู่นอกนี่ก็สองโต ปล่อยมันเลยมัน เสร็จภารกิจนี่แล้วก็ไปพุ่นแล้ว เดินทางไปหนองสา บ่อปลา เลี้ยงปลาไว้นี่อีกครับใกล้ๆคอกงัวนี่ครับ ไม่มีหนองสาเห็ดหนองสาบ่ไหว มาเอาคุหัวอาหารไปให้ปลาอยู่ เฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์บ่ไว้สูบน้ำขึ้นใส่บาดาลขึ้นใส่หนองสาเลี้ยงปลาครับ ภารกิจนี่ต้องเฮ็ดทุกมื้อ ขาดบ่ได้เลย <laughs> ตื่นขึ้นมาต้องมาให้อาหารสัตว์ พูนมาถ่าแล้ว มาถ่าแล้วถ่ากิน ปลานิลปลาไน ปลาเจระเม็ด ปลานิลแบบออกลูกเลยครับนี่ ปลานิลแบบออกลูก จักมีเท่าไรแล้วมันออกลูกเลี้ยงมาไว้นี่สองปีสามปีมันก็ออกลูกมาเรื่อย หลายอยู่ เป็นหมื่นบ่จัก นี่ละโซลาร์เซลล์ก็เติมลงมาบ่อนี่นะครับบ่อประมาณหนึ่งไร่ บ่อประมาณหนึ่งไร่ แผงโซลาร์เซลล์ก็อยู่ข้างหลังนี่ หัวน้ำบาดาลก็อยู่นี่ก็ปล่อยให้มันไหลลงมานี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ปล่อยแล้วล่ะฝนตก บ่เศร้าเลย ตกแห้ง ตัวใหญ่ก็มีคือบ่ขึ้นมากินวะ ตัวละสองกิโลก็มีเลยครับปลาจระเม็ด ปลาได้มันขึ้นเป็นบึนๆนี่มากิน เทิงตัวน้อยเพราะว่าผมเลี้ยงปลานิลแบบ แบบบ่หมันนะแบบมันออกลูก ออกลูกเองมันบ่ต้องไปซื้อมาเลี้ยงใหม่ เลี้ยงไปเรื่อยเทิงได้กิน ถ้าพี่น้องแวะมาถามซื้อก็จับขายเพิ่น อิ่มแล้วบ่คือถอยออกไปแหละ ภารกิจนี่เฮ็ดทุกมื้อเลยครับ มาแต่คอกงัวพู้นคอกงัวอยู่ข้างหลังบ่ไกลกันหรอกครับ ให้อาหารงัวแล้วก็มาให้อาหารปลา ความสุขของคนก็มีเท่านี้แหละครับได้เลี้ยงสัตว์ได้ให้อาหารมัน ก็ถือว่ามีความสุขถึงได้ผลประโยชน์พร้อม ได้กินพร้อม ไปแล้วเว้ย อิ่มแล้วว่ามันก็กินบ่หลาย บ่อหนึ่งไรสิเบิดมื้อละยี่สิบบาทนี่ละค่าอาหารเดือนหนึ่งก็หกร้อยเนาะ คุ้มค่าอยู่ครับบ่ต้องเฮ็ดอิหยังมากมาย รอบข้างมันก็มีต้นมะม่วงหิมพานต์ รอบบ่อนี่ปลูกม่วงหิมพานต์ด้วย ยามเช้าที่ตอนเช้ามันต้องให้อาหารทุกมื้อมื้อละเทื่อ ให้มื้อละเทื่อ โซลาเชลโซลาเชล ให้อาหารมื้อละครั้ง